จากกรณีตำรวจสถานีตำรวจนครบาลบางกอกน้อยพลัดตกที่สูงเสียชีวิต เหตุเกิดเมื่อเวลาหัวรุ่ง เจ็ดนาฬิกาเศษของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางพลัดรับแจ้งว่ามีผู้พลัดตกจากที่สูงเสียชีวิต ที่เปรมสุขแมนชั่น ซอยจรัญสนิทวงศ์หกสิบห้า แยก สามสิบห้า แขวงบางยี่ขันเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร เหตุเกิดเมื่อ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ทราบชื่อผู้ที่ตกจากที่สูงก็คือร้อยตำรวจเอกพีรณัฐรุ่งโรจน์กิตติดุล ยี่สิบแปด ปี ตำแหน่งก็เป็นรองสารวัตรสอบสวนสน.บางกอกน้อย ช่วยราชการฝ่ายอำนวยการสาม กองบัญชาการตำรวจนครบาลสาม ซึ่งพันตำรวจโทธนงโสภิตธิกุล สารวัตรสอบสวนสน.บางพลัด ที่ไปชันสูตรที่เกิดเหตุก็บอกว่าขณะเกิดเหตุผู้ตายพักอาศัยอยู่กับเพื่อนสาวสองคนในห้องพักเลขที่ หกศูนย์เก้า ชั้นหก โดยเพื่อนสาวให้การเบื้องต้นว่าไม่ได้ทะเลาะและมีปากเสียงกันแต่อย่างใด แต่ก็มาทราบภายหลังเมื่อออกมาดูว่าแฟนตัวเองโดดตึกตายนี่แหละ พันตำรวจเอกจิรพัฒน์พรหมสิทธิการผู้กำกับการสน.บางพลัดก็กล่าวเติมว่า เรื่องการพลัดตกตึกโดยการประมาทหรือเผลอเรอหรือว่าจะกระโดดลงมาด้วยความตั้งใจเองนั้น ตอนนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบและรอผลชันสูตรพลิกศพอีกครั้งหนึ่งจึงจะสามารถสรุปสาเหตุที่แท้จริงได้ สำหรับร้อยตำรวจเอกพีรณัฐ รุ่งโรจน์กิตติดุลเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นเจ็ดสิบ อดีตรองหัวหน้านักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นเจ็ดสิบและเป็นเนติบัณฑิตไทยสมัยที่เจ็ดสิบสอง
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเคมบิ้งไวท์ ดื่มเคมบิ้งไวท์ ใจตรงกัน